สวัสดีครับ ผมแชมป์พมรนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมเจ้า Mercedes C220d AMG W206 โฉมปัจจุบันกันนะฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมือหนึ่งไม่มีขายแล้ว และรถคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2022 ไมล์เพียง 16,000 กิโลเมตรเท่านั้น ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไมล์แต่อย่างใดเลยนะฮะ ผมเสนอขายอยู่ที่ 2,745,000 บาทครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ เรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นฝากระโปรงหน้าแบบ power dome นะครับ มองลงมาจะเห็นเป็นไฟหน้า LED High Performance นะครับ ปรับสูงต่ำเองอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็กระจังหน้าแบบใหม่ เขาเรียกว่ากระจังหน้า Star Pattern นะครับ แล้วก็กันชนหน้าเนี่ยเป็นกันชนหน้าแบบ AMG Line ครับ แล้วเรามาต่อที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยประตูเป็นประตูแบบ Keyless Go นะครับ ใช้งานง่ายขึ้นลงง่าย เพียงถ้าคุณจะปลดล็อกนะครับ คุณเอามือสอดเข้าไปปุ๊บนะครับ ปลดล็อกทันทีเลย แล้วถ้าคุณจะล็อกรถเนี่ย คุณเอานิ้วสัมผัสที่ก้านประตูได้เลยครับ รถก็จะล็อกทันทีครับผม มองมาที่ด้านข้างตรงนี้ นะครับ นี่เป็นล้อ AMG นะครับ เป็นล้อ AMG Multi Spoke Light Alloy นะครับ ขนาด 19 นิ้ว มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกของ Mercedes นะครับ ขนาด 4 pot ใหญ่ พร้อมกับจานเบรกที่มีรูระบายความร้อนด้วยครับผม แล้วเรามาดูที่ด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายของเจ้ารถคันนี้เนี่ยบ่งบอกเลยว่าคันนี้เป็น C220d นะครับ มีแบตตรงนี้ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED มองเถิบลงมาครับ จะเป็นกันชนแบบ AMG Line นะฮะ ถ้าเป็นตัว AMG เนี่ยจะมีคลิปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ diffuser ด้านหลังเนี่ยจะเป็น diffuser ที่มีขอบคิ้วโครเมียม และปลายท่อคู่โครเมียมด้วยครับ และที่เก็บของสัมภาระด้านท้ายนะครับ คันนี้เนี่ยสามารถเตะเปิดเตะปิดได้ หากถ้าคุณยกของมาหนักๆเนี่ยคุณไม่ต้องหากุญแจให้เมื่อยเลย คุณแค่เอาเท้าสอดเข้าไปครับ ท้ายรถก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วคุณวางของได้ พอคุณวางเสร็จแล้ว คุณจะกดปิดหรือว่าคุณจะเอาเท้าสอดปิดก็ได้ครับ มาดูกันที่เครื่องยนต์เลยนะครับ เครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบขนาด 2.0 ลิตรนะครับ นี่กำลังแรงม้าที่ 200 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 440 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ 9 จังหวะครับ และเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลัง 0 ถึง 100 ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 7.3 วินะครับ แล้วก็top speed ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 245 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่งกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยมันเพียงพอมากครับกับรถขนาดนี้นะครับทำให้คุณเร่งขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากๆครับ เรามาดูกันที่ภายในกันก่อนเลยนะฮะ พวงมาลัยที่เราเห็นเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction AMG ท้ายตัดแบบใหม่นะครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วยแดชบอร์ดนะครับ เป็นแดชบอร์ดลายไม้ตัดด้วยอลูมิเนียมนะครับ และช่องแอร์นะครับเขาให้มาถึง 5 ช่องเลยนะครับผมจอกลางนะครับเป็นจอกลางขนาด 11.9 นิ้วนะครับและจอ cockpit เนี่ยขนาด 12.3 นิ้วครับและจอกลางของเจ้าคันนี้นะครับเป็นระบบ MBUX รองรับ Apple CarPlay Android Auto และ Mercedes Me Connect ด้วยครับมองเถิบลงมานะครับจะเป็น High Gloss ครับผมและเปิดออกมานะครับด้านในเนี่ยจะมี Wireless Charging ให้ด้วยแล้วก็สาย USB เนี่ยเราเสียบ USB แบบเป็น Type C ครับผมและช่องวางแก้วอีก 2 แก้วเลยครับแล้วมาพูดถึงเบาะกันนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนัง leather สีดำนะครับ มาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าและ Memory Seat 3 ตำแหน่งครับและเครื่องเสียงของเจ้าคันนี้นะครับให้มาเป็นแบรนด์ของ Burmester 3D Surround System นะครับกำลังวัตต์เนี่ยอยู่ที่ 710 วัตต์เลยนะครับและให้ลำโพงมาถึง 15 ตัวเลยทีเดียวทำให้การขับขี่ของคุณเนี่ยสุนทรีไปกับเสียงเพลงได้ดีมากๆเลยครับแล้วมองเถิบมาที่ด้านบนนะครับเราจะเห็นเป็นหลังคา Panoramic Sunroof นะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าครับง่ายๆแค่ปลายนิ้วเลย แล้วเราไปอยู่ที่ด้านหลังของเจ้าคันนี้กันนะครับด้านหลังของเจ้าคันนี้เนี่ยเขาให้แอร์มาด้วยนะครับ2ช่องและพร้อมกับที่วางแก้วอีก2ช่องครับเมื่อเราเปิดพนักพิงขึ้นมาและที่ผมชอบมากๆเลยของเจ้าคันนี้นะฮะคือไฟ Ambient Light นะครับที่ปรับได้64สีเลยและเขาเดินมาแบบใหม่ด้วยและเส้นสายการเดินไฟของเขาเนี่ยสวยมากๆเลยครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ชมผมรีวิวเจ้าคันนี้มาแล้วชอบไหมครับผมย้ำข้อมูลอีกทีนึงนะครับเจ้าคันนี้เนี่ยเป็น Mercedes-Benz C220d AMG Dynamic W206 โฉมปัจจุบันนะครับปี 2022 ไมล์เพียง 16,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แต่อย่างใดเลยนะครับและซึ่งเจ้าคันนี้ไม่มีขายในมือหนึ่งแล้วผมเสนอขายอยู่ที่ 2,745,000 บาทเท่านั้นเลยครับและสุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง ChampEarth Motors เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมแชมป์พมรจาก ChampEarth Motors ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ